Daniel Craig คือหนึ่งในเจมส์ บอนด์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ ทั้งในด้านความนิยมจากแฟนๆหนัง รวมไปถึงรายได้และคำวิจารณ์ด้านต่างๆของภาพยนตร์ ในคลิปนี้ผมจึงอยากจะพาเพื่อนๆมาร่วมวิเคราะห์กันว่า อะไรคือสาเหตุแห่งความสำเร็จของเจมส์ บอนด์คนนี้ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็เราไปรับชมกันเลยครับ สาเหตุสำคัญในมุมมองของผมเลยก็คือการมาแบบถูกที่ถูกเวลาครับ เพราะเมื่อมองย้อนกลับไปเมื่อราว 20 ปีที่แล้ว โลกก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 อย่างเป็นทางการ ในขณะที่เจมส์ บอนด์ในตอนนั้นก็ยังคงเป็น Pierce Brosnan อยู่ แน่นอนครับว่า Pierce Brosnan คือหนึ่งในผู้ที่เข้ามากอบกู้แฟรนไชส์นี้ในช่วงกลางยุค 90 หลังจากที่แฟรนไชส์นี้เคยประสบปัญหาต่างๆ หลังยุคของ Timothy Dalton แต่ทว่าพอโลกเปลี่ยนไปกระแสความนิยมในหนังสายลับแบบเดิมๆก็เปลี่ยนตามไปด้วย ผู้ชมไม่ได้ต้องการหนังสายลับที่เต็มไปด้วยลูกเล่น หรือความเวอร์วังอลังการอย่างที่ยุคของ Pierce Brosnan เป็น ซึ่งก็ดูได้จากภาค Die Another Day เลยครับสำหรับผมภาคนี้ก็สนุกนะ แต่ก็รู้สึกเลยว่ามันขาดความสมดุลไปสักหน่อย รวมไปถึงในปีเดียวกันนั้นก็มีหนังสายลับอีกเรื่องหนึ่งที่เข้าฉายเหมือนกัน ซึ่งนั่นก็คือ The Bourne Identity หรือที่เราเรียกกันว่าสายลับเจสันบอร์นนั่นแหละครับ ซึ่งจุดเด่นของหนังเรื่องนี้คือฉากแอคชั่นที่สมจริงและฉับไว การเดินเรื่องก็รวดเร็ว เข้มข้นและซับซ้อน ชวนให้ผู้ชมลุ้นระทึกและติดตามหาความจริงไปพร้อมกับพระเอกตลอดทั้งเรื่อง นี่จึงเปรียบเสมือนเป็นรสชาติใหม่ในทำเนียบเมนูอาหารที่มีชื่อว่าหนังสายลับครับ และแน่นอนว่าหนังเรื่องนี้มีอิทธิพลต่อหนังเจมส์ บอนด์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยจริงๆ ดังนั้นจึงเป็นที่มาของการตัดสินใจรีบูตแฟรนไชส์ใหม่ ล้างภาพลักษณ์และภาพจำต่างๆออกให้หมด เพื่อจะได้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ชมที่โหยหาหนังสายลับฉบับสมจริง Pierce Brosnan จึงถูกบอกเลิกสัญญากลางคันในปี 2004 แม้ว่าเขาจะยังคงอยากไปต่อกับบทบาทนี้ก็ตาม ประตูแห่งโอกาสของ Daniel Craig จึงเปิดออก และเมื่อเขาได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 14 ตุลาคมปี 2005 ว่าเขาคือเจมส์ บอนด์คนที่ 6 ในสารบบ กระแสการต่อต้านและวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ ก็เกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะด้วยเรื่องส่วนสูงที่ไม่ถึง 180 กว่าเหมือนเจมส์ บอนด์ทั้ง 5 คนก่อนหน้านี้ รวมไปถึงรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูไม่หล่อเหลาหรือเจ้าสำอางม่านเนี้ยบแบบเจมส์ บอนด์ในอดีต นี่คือสิ่งที่ Daniel Craig ต้องเผชิญหลังจากที่เขาได้เข้ามาสวมบทบาทนี้ แต่แล้วเมื่อหนังเจมส์ บอนด์ภาค Casino Royale เข้าฉายในช่วงปลายปี 2006 คำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ ที่เคยมีก่อนหน้านี้ถูกชำระล้างออกไปจนหมดสิ้น เจมส์ บอนด์ของ Daniel Craig ไม่ได้มี gadget เจ๋งๆ ไว้คอย support ในภารกิจ เน้นลุยและต่อสู้กับวายร้ายด้วยมือเปล่า เจ็บตัวและเลือดตกยางออกเป็นว่าเล่น โดยเฉพาะฉากที่ถูกทรมานในหนังภาคดังกล่าวแค่ฉากเดียว ก็สร้างความแตกต่างจากเจมส์ บอนด์คนอื่นๆไปมากแล้วครับ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผู้ชมในยุคนั้นโหยหาและต้องการมากที่สุด เพราะไม่มีใครเคยคิดมาก่อนเลยว่าเจมส์ บอนด์จะมาถึงจุดที่หวนคืนสู่สามัญเช่นนี้ได้ รวมไปถึงการวางโครงเรื่องให้แต่ละภาคมีความต่อเนื่องและเชื่อมโยงกัน จึงทำให้ผู้ชมได้ติดตาม ได้เห็นถึงพัฒนาการ และได้เติบโตไปพร้อมกับเจมส์ บอนด์คนนี้ มันจึงเป็นการสร้างความผูกพันระหว่างผู้ชมกับเจมส์ บอนด์คนนี้ไปแบบเนียนๆครับ ดังนั้นจึงทำให้ Daniel Craig ได้รับบทบาทนี้ยาวนานมาถึง 15 ปี ทำลายสถิติของ Roger Moore ไปเป็นที่เรียบร้อยครับ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง หรือชื่นชอบและประทับใจอะไรในตัวเจมส์ บอนด์คนนี้ สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจดีๆให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Bond Fans Forever ก็ขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ